เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำถั่วงอกกันนะคะ ปลูกไว้ทานเองนะคะ ถั่วงอกอวบๆขาวๆเลย เราลองมาทำค่ะ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการทำนะคะ
ถั่วงอกนะคะ พอดีได้ขนมจีนมาอยาก ทำถั่วงอกกินกับขนมจีนนะคะ เอามา ใส่ถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะล้างนะคะ เราจะใช้น้ำที่เป็นน้ำน้ำกินหรือน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะคะ ล้างถั่วงอก ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแช่ถั่วงอกในน้ำสะอาดนะคะ เราจะแช่ถั่วงอกทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้คือหน้าตาถั่วงอกที่เราแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ สังเกตดูว่าเม็ดเขาจะเริ่มงอกออกมา เดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็ จะเอาไปเตรียมเพาะแล้วนะคะ ผ้าขนหนูผ้าอะไรก็ได้นะคะ ชุบน้ำนะคะ รองไว้ที่ ถ้วยแบบนี้นะคะ เราจะเอาถั่วงอกมาใส่ เอาถั่วงอกนะคะ โรยลงไป แล้วเราก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เขาอยู่แบบ ไม่ติดกันมาก จากนั้นก็ผ้าอีกส่วนหนึ่ง แล้วเราก็จะ รดน้ำนะคะ ทุกๆสองชั่วโมง อย่างนี้แล้วก็เอาไปไว้โดยที่ไม่ให้เขาโดนแดดนะคะ ไว้ที่ที่ไม่โดนแดด นี้ก็ ที่เหลือก็จะใส่บนตะกร้าแบบนี้นะคะ ก็วางไว้บนผ้าขนหนู แล้วก็ อันนี้ก็ได้ลองใส่ไปใน แก้วพลาสติกดูนะคะ แล้วก็เราจะใช้ตัวถุงถุงดำตรงนี้ค่ะ มาคลุมอีกรอบนึงเอาเอาเขาทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปไว้ในถุงดำนะคะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ที่ไม่ที่แสงผ่านไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสองวันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ ถั่วงอกเริ่มยาวแล้ว ดูราก อันนี้เอามาลดน้ำนะคะ โอ เค รากเริ่มงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกคืนที่สองค่ะ รดน้ำทุกสองชั่วโมง
อ่า นี่คือหน้าตาถั่วงอกของเราคืนที่สองนะคะ ผ่านไปสองวัน โอเค ตอนนี้ก็จะพอแค่นี้นะคะ อันนี้อยู่ในแก้ว ไหมคะ อันนี้ในแก้วนี้ไม่มี ไม่มีทิชชู่หรือไม่มีอะไรรองนะ ก็คือเอาใส่ เอาตัวที่แช่แล้วก็ใส่ไปในแก้วลงไปแก้วเลย มันก็โตนะ ทีนี้อยู่ในตะกร้าไหมคะ ดูรากเขา รากเขามันก็ชอนชัยไปกับผ้า ทีนี้ก็พอแล้วนะคะ สองคืน หรือใครจะให้มัน สองคืนนี้ก็คือถือว่ามันใหญ่แล้วเนาะ ใครจะเอาไว้อีกคืนนึงก็ได้ ตรงเนี้ยมันอาจไหมคะ มันก็ต้นไม่อวบเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็กินได้เนาะ พอกินได้ ค่ะ ถั่วงอกปลูกเอง ทีนี้มาดูในผ้า ดูรากมัน โอ้โห อันนี้ที่อยู่ในผ้านะคะ ว้าว ว้าว ดูดิคะ ดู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  โอ้โห เดี๋ยวจะเอาไปล้างเลยนะคะ ล้างแล้วก็เตรียม เอาไว้กินเลย โอ้ เอ๊ะ ถั่วงอกปลูกเอง อืม ง่ายๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ชุบ